เบี้ยแก้ยุคต้นตอนนี้ทางร้านนะคะ เหลือแค่สองลูกแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเช่าบูชารุ่นนี้อยู่ทักหาไอได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเหลือลูกไหนบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเบี้ยแก้ยุคต้น เบี้ยแก้โค้ดวหชต่อเต่าดอกจันนะคะ ก็จะเหลือสองลูกนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นเบี้ยแก้ยุคต้นค่ะ เป็นเบี้ยแก้ตีมืองานแฮนด์เมดทั้งหมดนะคะ ออกปี ห้าสามถึงห้าเจ็ด ค่ะ อักขระรอยจานหลวงปู่ตี๋วัดหูช้าง จานเดี่ยวเสกเดี่ยวทางร้านรับประกันลายมือแท้ค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีตัวหอยเบี้ยบรรจุด้วยประหลอดนะคะ อุดด้วยชันโรงตามสูตรเบี้ยแก้โบราณเลยนะคะ เบี้ยแก้หลวงปู่ตี๋วัดหูช้างเป็นเบี้ยแก้สายหลวงปู่รอดวัดในโรงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นยุคต้นๆแบบนี้จะใช้ประหลอดป่านะคะ ในการทำเบี้ยแก้ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้ก็ นานๆทีจะได้เข้ามาค่ะ ชุดที่ไอได้มาห้าลูกนะคะ ตอนนี้เหลือสองลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถูกใจลูกไหนสามารถสอบถามไอได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยสมบูรณ์อักขระรอยจานคมชัดนะคะ หลวงพ่อตี๋จานละเสกออกปี ห้าสามถึงห้าเจ็ด ท่านใดที่สนใจเช่าบูชาทักหาไอได้เลยค่ะ